เมื่อวานนี้มีชาวบ้านรวมตัวกันกว่า ห้าสิบ คนมาถือป้าย ข้อความบอกว่าไม่เอาโควิด
มีคนตั้งคำถาม ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อหายแล้ว เราจะสามารถอยู่ร่วมกับเขาได้หรือไม่ ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะมีอาการรุนแรง แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาการจะไม่รุนแรง และสามารถกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านหรือสถานที่พักพิง สิบสี่ วันต่อได้ เพื่อสำรองเตียง ไว้รองรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงมากกว่า
คือก่อนที่เขาจะให้กลับบ้านเนี่ยเขาต้องมีการเอ็กซเรย์ปอดซ้ำว่าไม่ได้มีรอยโรคในปอดกลับบ้านได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าออกไปสู่โลกภายนอกได้ก็คือต้องกลับมากักตัวต่ออยู่ที่บ้านจนกระทั่งครบ สิบสี่ วันหลังจากที่เริ่มมีอาการแต่ว่ายังไงก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาครับจนครบเดือนหนึ่งกลับบ้านแล้วเนี่ยก็จะมีการโทรมา ถามอาการหรือว่าสอบถามทางไลน์ทุกวันว่าเป็นยังไงบ้างมีอาการแย่ลงบ้างไหมคือถ้ามีอาการแย่ลงเนี่ยรถโรงพยาบาลเขาจะรีบกลับมารับ
แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังกลัวและไม่เข้าใจผู้ที่เคยติดเชื้อ จนเผลอตีตราทำให้ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ อย่างเคสนี้เมื่อหายแล้วก็ยังไม่สามารถกลับไปพักที่คอนโดได้ เพราะความกังวลใจของผู้อยู่ร่วมต้องใช้เวลาอธิบายและแสดงใบรับรองแพทย์จนทุกคนเข้าใจ
เคสผมเนี่ยเป็นเคสที่อาการค่อนข้างไม่รุนแรง คือไม่มีไข้เลย ก็นอนโรงพยาบาล สามสี่ วันเนี่ยอาการก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ตอนนั้นก็คุณหมอก็บอกว่าสามารถกลับบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยครับ เกิดเหตุการณ์ที่มีคนเนี่ยมาเริ่มมาขอทางนิติบุคคลให้เปิดเผยข้อมูลว่าผมมาอยู่ห้องไหนอยู่ชั้นไหน แล้วก็มีมีคนมาขอว่าขอดูกล้องวงจรปิดว่าผมมาออกจากห้องกี่โมงบ้างขึ้นลิฟต์ตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นทำตัวไม่ถูก ตอนนั้นค่อนข้างเครียด รู้สึก ค่อนข้างเสียใจที่เราพยายามอธิบายว่ามันไม่มีอะไรต้องต้องกลัวแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราพยายามพูดคุยกับเขาเนี่ยยังไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจตัวโรคหรือว่าทำให้เขาสามารถที่จะคลายความกังวลในใจเขาไปได้เนี่ยครับ
จากการเก็บข้อมูลของต่างประเทศพบว่าคนไข้ที่มีอาการไม่รุนแรง ส่วนใหญ่จะสามารถแพร่เชื้อได้ประมาณ แปดถึงสิบ วัน ซึ่งการกักตัว สิบสี่ วัน ถือเป็นการเผื่อระยะเวลา เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ติดเชื้อหายสนิทแล้ว
ปฏิกิริยาของคนทั่วไปเวลาเรากลัวเนี่ยค่ะเรามักจะคิดว่าเอ๊ะเชื้อมาจากไหนใครเป็นคนแพร่เชื้อแล้วก็เริ่มมีการที่จะเตือนกันโดยที่อาจจะไปเริ่มลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลอย่างที่เห็นทำให้เกิดข้อเสียเกิดขึ้นผู้ที่ติดเชื้อก็ไม่กล้าที่จะมาบอกหรือว่าไม่กล้าที่จะให้ประวัติเพราะกลัวการตีตราทำให้การป้องกันการวินิจฉัยผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเกิดยากขึ้นนะคะรวมทั้งพอมีการตีตรากันเกิดขึ้นคนที่หายแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติอยากจะบอกว่าโควิดไม่ใช่โรคเรื้อรังดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาอาการหายแล้วก็คือหายแล้วสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ถ้าเราคิดง่ายๆพวกเราทุกคนก็คงเคยเป็นไข้หวัดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่ในหน้าฝนแต่พอเราหายแล้วเราก็กลับไปทำงานปกติไปโรงเรียนปกติแล้วก็ใช้ชีวิตต่อเนื่องดังนั้นก็อยากจะให้คิดกับโรคโควิดแบบนั้นว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคที่ดูรุนแรง เป็นโรคที่เกิดใหม่ ทุกคนกังวล แต่มันเป็นโรคที่เมื่อหายแล้วเนี่ยก็จะไม่ติดต่อและไม่ใช่โรคเรื้อรังค่ะ
ผู้ที่หายจาก COVID สิบเก้า ต้องการกำลังใจ เมื่อหายป่วยแล้วก็อยากกลับมาอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างปกติ เพียงแค่เราเข้าใจตัวโรค เปิดใจให้กับผู้ที่หายจากการติดเชื้อ และหมั่นป้องกันตัวเอง ก็จะทำให้ลดการตีตราในสังคมได้
ไวรัสตัวนี้มันเล็กมากมองไม่เห็นค่ะ ถ้าเรามองเห็นได้ก็คงไม่มีใครอยากจะไปจับไวรัสหรือให้ไวรัสเข้าสู่ร่างกาย แต่เนื่องจากมันมองไม่เห็นแล้วก็หลาย ๆ ครั้งไม่ได้เจตนา ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ต้องไปคิดว่า ทำไมถึงติด เอามาจากไหน คิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร เราจะช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อที่จะให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาหายดีสบายใจกลับสู่ครอบครัวได้ทำงานได้ ถ้าให้เราไปเก็บตัว สิบสี่ วันจริงๆก็ยากนะคะ แถมทั้งมีอาการป่วยก็ยังอยากได้กำลังใจอยากใกล้ชิดกับคนในครอบครัว แต่ว่า เขาเสียสละเหมือนกันนะ ที่เขาแยกตัวจนครบ สิบสี่ วัน เพราะเขาก็ห่วงคนอื่นในสังคม อยากให้คนในสังคมรับรู้ตรงนี้ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ติดเชื้อ หรือว่าผู้ที่อยู่ในระยะเก็บตัว สิบสี่ วันนะคะ
หากเราเรียนรู้และเข้าใจตัวโรค COVID สิบเก้า พร้อมเปิดใจให้กับผู้ที่หายแล้ว ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะป้องกันตัวเองให้ปลอดโรค เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ